สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำวัคซีนไก่กันนะครับ เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ววัคซีนที่เราจะทำคือวัคซีนอหิวาครับ วัคซีนตัวนี้เราสามารถไปขอที่กรมปศุสัตว์อำเภอได้ครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร อย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ1วัคซีน2 syringe 3คือเข็ม เข็มจะมี2เบอร์นะครับ อันนี้เบอร์ใหญ่ อันนี้เบอร์เล็ก เบอร์ใหญ่นี่เราเอาไว้ดึงตัวยานะครับ นี่ครับ เวลาดึงเราใช้อย่างนี้นะครับเสียบเข้าไป syringe ตัวที่ผมใช้ ดึงยาจะอยู่ที่5 ซีซีนะครับ เราค่อยๆดึงนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ ไล่ลมนะครับ ไล่ลมไม่ให้มีลมนะครับ คราวนี้เราก็จะไม่ใช้เข็มนี้นะครับเข็มนี้เบอร์ใหญ่เราจะใช้เข็มเล็กนะครับ เวลาฉีดเข้าตัวไก่ เดี๋ยวเราก็มาฉีดกันเลยนะครับ ไก่ที่ผมจะฉีดไก่จะอายุประมาณ3 เดือนกว่าๆนะครับ ให้เขามีกล้ามอกเนื้อ ตัวหนึ่งเราจะใช้ ฉีดเข้าไปประมาณ1 ซีซีต่อตัวนะครับ มาดูกันเลยครับ แค่นี้เองครับ